มาซื้อบั้งไฟกับน้องปอดกับน้องปอดก็เอาอันนี้แต่นี่จักบาทเลย
อันนี้ผู้นี้สามบังยี่สิบบาท
สามบังเศร้าสิอันพวกสีฟ้านี่เด็ก
พวกที่บาทนี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาท
อันไหนสิบบาท พวกนี้ เอาเอาอันนี้สองอัน <laughs> ขายเนาะ
ย่างละสองย่างละสอง
อ่าน้องปอนเอาอันนึงผมเอาอันนึงเอาเอาไปจุดแข่งกัน อันเดียวกันด้วย อันเดียวกัน เอาหก เอาหกเนาะเอาห้าเอา เอาว่า เอาจาก เขากี่ย่านมั้งวะ สี่ ห้า หก เจ็ด บาทแล้ว เอานี่นะบอล อันนี้ทั้งบาท อันนี้ทั้งอันบอล เออเอากำหนึ่งเลย เอาละ โอเค
อย่าอย่าเขากันแค่พวกมัน
ว่ามันไงมันจะไปตก ใจอันตราย กี่เดี๋ยวมันก็บอก เท่าไหร่ก่อน โอเค ลองไปลองเลย เออ เอา ไอ้น้องวัดถือ เดี๋ยวจะไปพูดกันครับ มาเอา เอาจุดเลย เอาแล่นไปไหน
โอ้
ไปแล้วครับผมมาบอลนะ เอาตั้งขึ้นดีๆ
กูทั้งสี่เหลี่ยมด้วย
น้องบอลครับ
มันมันไม่
ขึ้นบอลบอลหน่อย มามามาผู้ใดอีก
เห็นเห็ดมันเห็นจังไหนวะ เห็นได้เห็นไงเดี๋ยววะ
ไม่มันอ่อนมันบ่หลุด
บ่หลุดบ่หลุดเขาว่าบ่หลุด ฟังเลย
มันระเบิดฟ้ามึงแล้ว
มันไม่ระเบิด
อันนี้
แล้วก็
เอาตั้งตรงๆเมื่อกี้น้องพอดตั้งบ่ตรง
มันขึ้นไปแล้วมันเฮ้ยทูบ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 
อันนี้เซียนบอดไงครับ
เฮ้ยได้ทูบได้ทูบ เฮ้ยทูบเต็มเลย มาจับเอง
เอา คุณพ่อบอส
เออมา
ได้การครับ
เอายืนอยู่นี่ครับเอาพ่อหน่อย
ได้การครับได้การ
เอาหน่อยอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยโหว่าหน่อยไกลวะมา โอ้โหไม่
เอาละครับ
เอาหน่อย พ่อไทยบอกว่าหน่อยไปซื้อบังไงอีก
มวนกรุ๊บครับแบบนี้ มาวันนี้ลุงติดจูดแบบนี้
นี่คือเฮ้ยลุงลุงลุงที่จุดอันเนี้ย เอาบ่อนั่นมาจุดเนี่ย
เห็นไป
สิ่งนี้สิ่ง
น้องฟาดบ่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวผมติดจุดตัวนี้ครับ
โอ้ เห็นปะครับ นี่พ่อบ่อน่ะอย่าบังกล้อง
เออ เดี๋ยวเขาต้องเอาขึ้นขึ้นสูงตัวมันติดดอย
เออ
เขาต้องให้มันขึ้น เขาต้องให้มันขึ้นไปสิไหม
มันพึ่งไปทางคน
เดี๋ยว นี่แม่นี่แม่นี่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ว่าไหนเขามั่งไกลๆเลยปะ
นี่แม่ เขายุ่งสิเขายุ่งกับฟ้ามานี่เถอะ
ยุ่งมองเลย
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่บังกล้อง
เอา
เอา มันจะขึ้นว่าล่ะนี่
อย่าขึ้นว่ามาบ้านครับลงหายไปไหมเนี่ย
มองแง่มันแทงเนี่ยเดี๋ยว
คนคนคน
เฮ้ย โอ้ยมันไม่ได้อยู่เลยนะ
เออได้การนะ
ดูเขากล่อง เออ
เบิ่งนะ
เอา
พ่อต้องจูดไปจูดไป
เดือนนึง
เบิ่งตัวนี้
ตรงนี้นะ
นะครับ
ของแท้
ไม่ตกข้าวก็เตรียมใหม่เนี่ย ลูกหมูเลย
ปัก ปักข้าว
โอ้
อุ้ยจับอุ้ยพ่อจับเลยพ่อเขาให้จับแบบนี้
เขาไม่ให้จับ
ให้จับ เขาให้จับแม่นบ่
เดี๋ยว
ทำได้หรือมั้ง
วันกาบอกถ้าบอลถ้าบอลไปบ่ทันเลย
เออ
พาไปซื้อนะ
ได้การครับได้การ
ยังหมดยังยังเลย
อ่าเราไป ให้จุดเลย
เออ
เออ
เอาไป
เอาอัน
ขอแกงนะขอแกงนะ
นี่เอาไว้บ้างเนี่ย เดี๋ยวน้องฟอดพาไปซื้อก็ได้ น้องฟอดเห็นหมองซื้ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เลี้ยงเดี๋ยว ตอนนี้เลย ให้ขบวนเดินก่อนแล้วค่อยสิพาไปซื้อ ที่หยัง
ติดแล้วบอส
ที่แล้ว
เมียว ตำรวจ
ที่แม่ไปจูดนั้นนะคุณ อย่างนี้ นี่ คือจะเต็มเขาวะ
<laughs> น้องฟอดครับ
เนี่ยคนไหน
โอ้
มะม่วง
เรียนแล้วกัน <laughs> มากินไอติมครับ เอาของบอสบอสง่ายมาเอา
ช็อกโกแลต
เอาตัวไหน
ช็อกโกแลตแลกกับช็อก
นี่ตีช็อกโกแลตนะ นี่โอ้โหนี่ตี
ไม่ต้องแกะแล้วจับอย่างนี้เลย
อืม
เอาตัวดำครับ
เพียกมีว่าเพียก
เปียกเปียก
เลือกดิ
เพียก เผือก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 
เออ
เผือกเผือกเผือก
มานี่ด้วยมานี่ด้วย
กระจายจะเห็นน้ำรุดหรือยังเนี่ย
มายก
เนี่ยน้ำรุดเนี่ย เห็นแล้วเห็นน้ำรุดเลยเปิด
มานี่มานี่เอามานี่แล้ว
มันก็หิวอ่ะ
มายกมายก
รุดแล้ว
มานี่มายกโป้ด้วยห้องมาถ่ายรูปโป้ด้วย
รุดแล้วรุดแล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อันนี้ไหม
เออได้การวะครับ
ฮะ น้ำมันไหลควายของเขาดิไหลแหก
ขอโยกอันนี้เด้อ
แกงแกงเด็ก
ควายของเขาดิ
เฮ้ยบักนี่ไง
เออ หมอนี่วะ
ฮะ
วัยรุ่นหรรษา
ถือเขียน
แกงเด็กคุมวัดครับ
เอ้ยเด็กกลุ่มวันไหล
ขี้ดื้อ
เออ
ข่อยว่าดอกปากนั่นนี่
เบิ่งพี่น้องขี้ดื้อเจ้าไหน
โอ้
แกงเด็กคุมวัดนี่
ว่าจะกินปาก
กินไอติมก็เอาไปท่าหนาโอ้
คน
ย